เราจะใช้แผนภาพช่วยในการคำนวณนะเพราะว่ามันมีหลายขั้นตอน ถ้าตามโจทย์คือพ่อมีที่ดินอยู่ยี่สิบเศษหนึ่งสามไร่ในการจัดการกับที่ดินของเขาคือ ทำพินัยกรรมยกครึ่งหนึ่งที่ดินให้แม่
ให้ลูก อ้าว
อ่านโจทย์ทีละขั้นใช้แผนภาพทีละส่วนนะตอนแรกเนี่ยที่ดินจำนวนหนึ่ง เนี่ยที่ดินครูจะใช้เป็น
โห
เนี่ยที่ดินทั้งหมดเขายกครึ่งหนึ่งที่ดินให้แม่แสดงว่าแบ่งครึ่งเลยถูกไหม แม่ได้ไปเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งของที่ดิน แล้วนี่คือส่วนที่เหลือถูกไหม ที่เหลือตรงนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งสองของที่ดิน
ให้ลูกอีกสาม
ที่เหลือแบ่งให้ลูกสามคนเท่าเท่ากัน อย่างเงี้ยนี่คือส่วนที่เหลือแล้วแบ่งให้ลูกสามคนเท่าเท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นให้ลูกคนที่
หนึ่
หนึ่ง
ง
สอง
สาม
สาม จากตรงเนี้ยเราจะแบ่งที่ดินส่วนเนี้ยเป็นสามส่วนอันนี้ก็คือการแบ่งที่ดินที่เหลือเป็นสามส่วน โอเคการการแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันคือการหารแสดงว่าตอนตอนแรกเนี่ยมันมีอยู่หนึ่งส่วนสองถูกไหม แล้วแบ่งเป็นสามส่วนคือ หารสาม อันนี้ก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสามก็กลายเป็นหนึ่งส่วนหกแสดงว่าตรงเนี้ยแต่ละส่วนมันคือเศษหนึ่งส่วนหกของที่ดิน ตอนนี้ลูกๆแต่ละคนก็จะได้เศษหนึ่งส่วนหกของที่ดินตอนแรกแหละ จากนั้นแม่ทำพินัยกรรมยกครึ่งหนึ่งที่ดินให้ลูกคนเล็ก เอาครึ่งหนึ่งให้ลูกคนเล็กก็คือให้ลูกคนที่สาม แล้วไงต่อยกที่ดินที่เหลือที่เหลือตรงนี้ให้อีกสองคนเท่ากัน อันนี้ก็ให้คนที่หนึ่ง อันนี้ก็ให้คนที่สอง ตอนเนี้ยคนที่สามเนี่ย
เยอะสุด
แบ่งครึ่งหนึ่งของตอนแรกถูกไหม ก็คือมีอยู่หนึ่งส่วนสองแบ่งครึ่งก็คือหารสอง
ยังไม่จบ
ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ ของที่ดิน แล้วอีกสองคนเนี่ย ตอนแรกตรงส่วนเนี่ยมีอยู่หนึ่งส่วนสอง แล้วก็แบ่งเป็นสี่ส่วนก็คือหารสี่ ก็จะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนแปดของที่ดิน แล้วตอนนี้ลูกแต่ละคนจะมีที่ดินเท่าไหร่คนที่หนึ่ง ก็จะมีเศษหนึ่งส่วนแปดบวกเศษหนึ่งส่วนหก อันนี้ก็ ก็จะกลายเป็นเจ็ดส่วนยี่สิบสี่ของที่ดินตอนแรกสุด แล้วคนที่หนึ่งกับคนที่สองที่เท่ากัน เท่ากันก็คือเจ็ดส่วนยี่สิบสี่
คนเล็กสุด
ของที่ดินแต่คนเล็กนี่จะได้เยอะกว่าชาวบ้านเขาคนที่สามจะมีหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนหก ให้ส่วนเท่ากับเขาไปเลยนะส่วนยี่สิบสี่นะก็จะกลายเป็นสิบส่วนยี่สิบสี่ของที่ดิน ทีนี้ตอนนี้ก็ถามว่าลูกคนเล็กมีที่ดินมากกว่าลูกคนอื่นกี่ไร่ คนเล็กมากกว่าพี่ ก็จับลบกัน
สาม
สามส่วนยี่สิบสี่ ของที่ดิน ก็คิดเป็นสามส่วนยี่สิบสี่ ทีนี้ก็คูณกับที่ดินทั้งหมดที่เคยมีอ่ะถ้าจะคูณอันนี้ก็ทำให้มันเป็นเศษเกินก่อน
ไม่บวกก่อน
ก็คือหกสิบเอ็ดส่วนสาม แล้วพอคิดได้เสร็จก็เป็นคำตอบเลยหกสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ อันนี้จะเป็นจำนวนไร่แล้ว